ผมอยากชี้เป้าเลย พอดีผมไปที่ธรรมดามาที่ตราด
ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตราด
โอ้โห มันมีเวิ้งเข้าไปเนี่ยนะ เวิ้งหนึ่ง มีตึกเนี่ย ผมว่าเป็นร้อยอ่ะ คนจีนเนี่ยผมว่าอยู่ที่นั่นเป็นหมื่น แล้วความขอโทษนะ ความกวนตีนกับความก่างของคนจีนดำพวกนี้คือสุดๆ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมทหารเรายืนอยู่เงี้ย แม่งเดินเอาหัวมาหม่งเลย
เออ
ทำไมอ่ะก็กูไม่กลัวใครมันพูดเลยว่าที่ตรงเนี้ยของกูเว้ย
อืม
ร้านตรงเนี้ยของกูเว้ย
อืม
แม่งไม่กลัวเลยครับ ไม่กลัวจริงๆแล้วก็มาเนี่ยนะบอดี้การ์ดเป็นทหารเขมร เต็มไปหมด นะมาก่อกวนทหารไทยเนี่ย2 ครั้งแล้วไอ้คนจีนคนนี้
ครับ
แล้วทหารไทยเนี่ยพูดเลยบอกว่าเอาข้อมูลเดี๋ยวมึงจำไว้นะกูเอาข้อมูลมึงอะส่ง สถานทูตจีน
อ่า
เชื่อไหม
หายเลย
แม่งรีบถอยเข้าไปที่เขมรเลย
กลัว
แต่เราลุ้นกันว่าเดี๋ยววันที่6 กับ 7เนี้ย ผมไปตั้งเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะออกมาแผงฤทธิ์ไหม
เอา
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ตัว top secret ของตรงนู้นเนี่ย ห่างตรงนี้ประมาณ100 เมตรเองตรงจุดตั้งเนี่ยมันเห็นเลย
ครับ
แล้วมันก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น
อืม
กินเหล้าเฮฮาปาร์ตี้
อืม
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยร้านซ้ายขวาตรงเนี้ยทั้งแถวทั้งเวิ้งรีสอร์ทเนี่ยอ้างว่าเป็นของมันหมดอะ
อ่า เนี่ยทุนจีน
แล้วร้านตรงนี้คือร้านขายของให้ใคร ร้านขายของให้สแกมเมอร์ทั้งหมด